ครับอันนี้พามาแนะนำให้รู้จักกับ หมากผู้หมากเมียครับ ทับทิมสยาม สีแดง สวยงามมาก ช่วงบ่ายก็เป็นช่วงบ่ายแสงอาจจะเยอะไปหน่อยนะ ทับทิมสยาม สีแดงชมพู นำมาปลูก รวมกัน นี่อยู่ที่ร่มไหนจะชัดกว่า ไม่คิดแสงแสงเยอะไปหน่อย ชมพูแดง น้ำตาล ครับ สวยงามมากครับ หมากผู้หมากเมีย ทับทิมสยามชื่อเขา ช่วงบ่ายแดดแดดแสงแรงไปหน่อยหนึ่งสีอาจจะไม่ชัด นำปลูกรวมกันครับ ทับทิมสยาม ชมพูแดงนะ ปลูกรวมกันก็สวย ช่วงนี้หน้าฝนครับพฤษภาคมหน้าฝน ทับทิมสยามที่ปลูกโดยไม่ได้รดน้ำนะครับปล่อยปลูกธรรมชาติก็จะสวยงามสีแดงชมพู ถูกฝนแล้วจะเริ่ม แทงยอด ตรงบริเวณยอดเขานะครับก็จะ ช่วงนี้ก็จะเห็นชัดคือเป็นสีชมพู หรือสีบานเย็นนะครับ ตรง ยอดอ่อนที่ออกมา นี่ครับสวยงามมากเลย สวยจริงครับสีเข้มมากเลย ชมพูหรือบานเย็นนะครับ ช่วงที่แตกแตก แตกยอดใหม่ แทงหน่อใหม่นะ ชมพูบานเย็นแดงน้ำ แดง หน้าฝนนี่จะแทง ใบ ยอดอ่อนออกมาสี สวยมาก บานเย็น ไม่ใช่ชมพูนะเป็นบานเย็นเลยสีเข้มเลย มาผู้มังมี ทับทิมสยาม นี่ครับ แทง หน่อยอดใหม่ก็เป็นสีชมพูสีสีสีบานเย็น เข้ม ให้เห็น นี่ปลูกรวมกับต้นฝน ครับ สีมันจะสวยสวยมากครับบานเย็นตรงใบใหม่ที่แตกในช่วงนี้ ชื่อของเขาหมากผู้หมากเมีย ทับทิมสยาม